4 5 1 2อ๋อหนูกำลัง
กี้อะไรอะ ทำอะไร
นั่งนับผงซักฟอกค่ะ
นี่โอ้โหเนี่ยสิ่งที่แม่ต้องการเลยกี้ตอนนี้คนกำลังพูดถึงตัวนี้มากเลยนะ
อันนี้บอกจากใจเลยนะคะไม่ได้นัดกันมาถ่ายคลิปนะคะ
เนี่ยรอเจอกี้เพราะว่าอยากจะถามกี้ว่าสั่งยังไงและใช้ยังไงใช้ดีไหมเพราะว่าแม่เนี่ยนะไปไหนไปไหนก็เห็นแต่คนเนี่ยใช้อันนี้
คือจะบอกว่าต้องขอบคุณทุกๆท่านที่ช่วยกันรีวิวเพราะมันดีจริงๆอีแม่
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่คือว้าว
ตุ๊กกี้ว้าวผงซักฟอกตุ๊กกี้ว้าวพี่ตั๊กจ๋ามี3เรื่องเลยในความเจ๋งของเขา
อ่ะมัน อะไรบ้าง
1คือ คราบต่างๆสนิมยางกล้วยประจำเดือน
เฮ้ยจริงป่ะ
ออกหมด
เลิศมาก
แช่เลยนับ1 ถึง 20ไม่ออกบอกเลยว่าหนูจะไม่มานั่งพูดแบบนี้
เฮ้ยจริงเหรอ
2คือ
ว้าวว้าวแรก
ว้าวแรกนะว้าว2คือทุกคนขาซักได้ทั้งมือซักได้ทั้งเครื่อง
นี่คือผลสะพอกที่ฉันหามานี่คือว้าวสองแล้ว
นี่ ว้าวที่3คือ
อะไรอยากรู้เอาว้าวสุดท้าย
เนี่ยหน้าแม่เหมาะกับผงซักฟอก
เดี๋ยวก่อน
แม่เอาไปขายเถอะ
กี่มา
แม่ว้าวกว่าของหนู ว้าวที่3คือน้ำที่ใช้ซักรดน้ำต้นไม้ได้เพราะดีต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ จบไหม
ฉันจะพาหูสมองเธอเธอคิดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยว้าวที่สามอย่างนี้ไม่ต้องเป็นว้าวว้าวว้าวโอ้ดีขนาดนี้ไม่ใช้ได้ไงโอ้โหแพงไหมอ่ะ
129 บาทค่ะ
เหรอ
ครึ่งโล129 บาทแม่
โอ้แล้วใช้ได้นานใช่ไหมนี่หนักมากเลยเนี่ยโอ้โห
ใช่ค่ะ
ต้องสั่งได้ไหนจ้ะลูก
นี่แม่ดู แค่นี้
ไอ้ยังไง
แค่นี้ just แค่นี้
ไม่ต้องเยอะด้วย
ไม่ต้องเยอะด้วยแม่ทำเมาส์อีกทีหนึ่งสองสาม
ว้าวว้าว